วันนี้ผมจะมาเล่น 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits การผจญภัยของผมจะเต็มไปด้วยความยากลำบากขนาดไหน ไปดูกันเลย เริ่มต้นมาผมก็ได้เข้าไปคุยกับลุงคนหนึ่ง หลังจากคุยไปสักพักหนึ่ง ลุงเขาให้ผมไปจัดการกับลูกกระจอกพวกนี้ 5 ตัว โอ้โหทำไมลุงเขาไม่ทำเองวะ ยืนอยู่ตั้งนาน หลังจากฟาร์มไปได้สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกถึงความล่าช้า จึงออกไปดูคลิปคนอื่นว่าเขาทำยังไง เขาถึงฟาร์มเร็ว พอผมเปิดดู YouTube เท่านั้นแหละเจ้าพระคุณเอ้ย เขาใช้โยรุผมก็เลยไปกดมาในราคา 125 บาท โอ้ซึ่งมันโคตรจะถูกเลย แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ก็ผมบอกร้านไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผม แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่หรอกนะ ด้วยความเห่อของใหม่ ไฟในการฟาร์มของผม ก็เริ่มพุ่งขึ้นมาทันที มอนพวกนี้จึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอีกต่อไป แล้วก็เรียบร้อย ผมเลเวล10แล้ว ได้เวลาออกเดินทางเพื่อที่จะย้ายเกาะ ผมนี่มันเก่งจริง ๆ เลยนะ โอ้ซึ่งเสียงในคลิปของผมเนี่ยมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะผมยังไม่มีไมค์แต่ว่าผมได้ทำการซื้อไมค์มาแล้ว ซึ่งไมค์มันช็อต คุณอยากฟังกันไหมล่ะ 3 2 1 เริ่ม
นี่ไงดีเวลาโหราคา 125 บาทโคตรแพง
เสียงไม่ดีแถมยังช็อตด้วย โอ้โห ดีไหมล่ะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้มารับ quest เพื่อที่จะฟาร์มทันที ซึ่งมอนลิงพวกนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ แล้วก็เรียบร้อยผมเลเวล15แต่ quest มันยังไม่เสร็จ ก็ขอตีให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ และก็อย่างที่ทุกคนคิด หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เสร็จ quest นี้เป็นที่เรียบร้อย และเลเวลก็ขึ้นมาที่เลเวล17 เลย และผมก็สามารถรับ quest ต่อไปได้แล้ว หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางเพื่อมาฟาร์มตรงจุดนี้ทันที โหมอนพวกนี้มันตียากโคตรนะครับ มันไม่ใช่ตียากอย่างเดียวนะ มันถึกแถมตีแรงด้วย โอ้ถ้าผมประมาทไปนี่ผมอาจจะตายได้เลยนะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอก เพราะว่าผมเก่งยังไงล่ะ โอ้โห คนอะไรอวยตัวเองซะด้วย หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งก็ได้เวลามาตีบอส และการจัดการกับบอสตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม เพราะว่ามันมี bug ตรงนี้ มันก็ไม่เชิง bug หรอกครับ มันเป็นเทคนิคที่หลาย ๆ คนก็ใช้กัน เพราะว่าถ้าเรามายืนตรงนี้ มันจะตีเราไม่ถึง และหลังจากนั้นผมก็จะ skill ฟรีใส่มันไปเรื่อยจนมันตาย และเลเวลก็ขึ้นรัวๆแต่ระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่นั้น ก็มีบอสอลองที่มันเกิด แต่พอผมมาถึงมันก็มีเลือดแค่นิดเดียว ด้วยความที่ผมหิวของ ผมก็เลยเข้าไปจัดการมันโดยทันที เรียบร้อยเลเวลก็ขึ้นรัวๆซึ่งเลเวลผมขึ้นมาที่ 37 เลย ก็แสดงว่าผมสามารถย้ายเกาะได้แล้ว แต่ก่อนจะไปก็แวะสุ่มกระดูกดูกันซะหน่อยเผื่อจะได้ของดีๆติดไม้ติดมือไปบ้าง ซึ่งการสุ่มทั้งสองครั้งของผมได้ตังค์มาทั้งสองครั้ง และตังค์ที่ผมมีนั้น ก็สามารถเอาไปสุ่มผลได้ ผมก็เลยตัดสินใจมาสุ่มผลดูสักหน่อย และผลที่ผมสุ่มได้นั่นก็คือ ผลสปินโหซึ่งมันโคตรจะดีดีมากดีเกินไปแล้วก็ดีจนแบบพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่มีผลใช้ ก็เลยตัดสินใจกินมาก่อน และเมื่อผมมาถึงเกาะบากี้ ผมก็รีบวิ่งเข้าไปหาจุด save เผื่อผมตาย ผมจะได้ไม่ต้องมาเกิดไกล และไฟในการฟาร์มผมก็ยังไม่หมด ก็เลยทำการมารับ quest เพื่อที่จะไปฟาร์ม และผมก็เห็นคนตีอยู่ ผมคิดว่าจะไปลาดเขาสักหน่อย และเมื่อผม skill ใส่มอนเขาเท่านั้นแหละ ดูเหมือนเขาจะโกรธผมมากๆเลย เขาลงมา แล้วก็ skill ใส่ผม แล้วผมก็ตาย แค่ skill ใส่มอนนิดเดียวถึงกับต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเหรอ และผมก็ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเพื่อจะมาหาเซิร์ฟฟาร์ม และก็หาไปได้ไม่นาน ก็เจอแล้ว และไฟในการฟาร์มของผมก็ยังไม่หมดลง และการฟาร์มของผมก็เริ่มต้นโดยทันทีเลย และเมื่อผมฟาร์มไปสักพักก็มีผู้หญิงมาช่วยผมฟาร์ม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงจริงหรือเปล่า และเขาก็กด skill ใส่ผม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า และคนอย่างผมก็ไม่ทำลายสุภาพสตรีอยู่แล้ว อันที่จริงผมสู้เขาไม่ได้หรอก ดูสิ ขนาดเขาปาดแค่ skill เดียวนะ ผมเกือบตายเลย เมื่อผมรู้ตัวว่าตัวเองกาก การเดินทางออกไปฟาร์มจึงเริ่มต้นขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มนั้น ก็มาแวะสุ่มผลกันสักหน่อยเผื่อจะได้ผลดีๆ และผลที่ผมได้มันก็ดีจริงๆครับ เพราะมันคือผลบาร์กี้ ทำไมมันถึงดีน่ะเหรอ เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปนั้นมันใช้ดาบ ซึ่งดาบตีผลบาร์กี้ไม่เข้า นั่นก็แสดงว่าการฟาร์มของผมจะสบายมาก เมื่อผมรู้อย่างนั้นก็ออกเดินทางมาที่เกาะทะเลทราย เมื่อผมมาถึงก็ save กันซะหน่อย เมื่อ save เสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนเดิม มารับ quest เพื่อที่จะไปฟาร์ม และดูสิ่งนี้สิ โห มอนมันตีเราไม่เข้า ซึ่งก็แสดงว่าการฟาร์มของผม จะง่ายขึ้นแบบ 200% โห 200% เลยนะครับท่านผู้ชม พอผมฟาร์มไปไม่นาน skill 2ของดาบโยรุก็ปลดล็อก มันเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไป มันก็ดีมากๆสำหรับผม ว่า skill ที่ 2 นั้น มันโดนเป็นกลุ่ม แสดงว่าถ้าผมลากมาเป็นกลุ่ม มันก็จะโดนทุกตัว และก็เหมือนเดิม ผมฟาร์มไปไม่นาน เลเวลของผมก็พอที่จะสามารถรับ quest ต่อไปได้แล้ว จุดรับ quest กับจุด quest มันห่างกันจริงๆนะครับ quest นี้ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม เพราะว่าไฟในการฟาร์มของผมนั้น มันมีถึง 200% และเมื่อมาถึงก็เหมือนเดิม ลากฟาร์มครับผม และระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่นั้น ก็มีคนใช้ผลอะไรไม่รู้ ซึ่งมันโคตรเฟี้ยว ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นผลลูมนะครับ เพราะว่ามันกลางเหมือนลูมอะนะ และเหมือนเขาจะอคติกับผม หรือว่าเขาหมั่นไส้ที่ผมมีดาบโยรุไม่รู้ เขา skill ใส่ผม แต่ว่าเจ้าหนูนี้ไม่รู้สินะว่าใครแข็งแกร่ง เขา skill โดนผม แต่ผมก็ไม่เป็นอะไรเลย หรือว่าเขาจะลาดมอนผม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอหลังจากเจ้าหนูนั้นหายไป ผมก็ทำการฟาร์มจนถึงเลเวล 90 แล้วก็ได้เวลาย้ายเกาะ คุณดูความขยันของผมสิ แบตผมเหลือ 10 ผมก็ยังฟาร์ม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย เมื่อผมมาถึงเกาะต่อไปที่จะฟาร์ม นั่นก็คือเกาะหิมะ และเจ้าหนูนี่ก็วิ่งมาตีผม ซึ่งมันก็น่าจะไม่รู้หรอกนะว่าผมใช้ผลบาร์กี้ และผมก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนนี้มีจุดขายวิชาอยู่ ซึ่งตาแก่นี่แหละ คือคนที่จะขายวิชาให้ผม ซึ่งมันโคตรจะแพงเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อมา เพราะว่าผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อกัน และวิชาที่ผมซื้อมา มันมีอะไรบ้าง ผมจะอธิบายให้ฟัง อันแรกมันเป็นการกระโดด ซึ่งมันทำให้เรากระโดดสูงขึ้น หรือว่ากระโดดได้มากขึ้นนั่นเอง อย่างที่สองมันเป็นการเปิดฮาคิทำให้เราตีแรงขึ้น และสามารถตีผลสายโลเกียเข้า อย่างที่สามมันเป็นการ soul warp ก็ตามชื่อเลย มันสามารถวาร์ปได้ หลังจากอธิบายเสร็จ ก็เหมือนเดิม มาทำการฟาร์มต่อนั่นเอง และมอนจุดนี้ฟาร์มไม่ยากเลย เพราะว่ามันมีถึง 5 ตัว ใน quest มันให้ทำแค่7ตัว พอผมฟาร์มไปสักพักก็ได้เวลาจัดการกับบอส มันชื่อว่าบอสเยติ ซึ่งมันโคตรจะถึก แต่ว่าผมแข็งแรงอะนะ และก็เหมือนเดิมอย่างที่คุณคิด อ้าวไม่ใช่ที่คิดเหรอ ผมตาย แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อผมเกิดขึ้นมา ผมก็เลยทำการ skill ใส่มัน แต่ว่าก็ไม่โดนนะ ด้วยความรีบร้อนกลัวมันรีเลือด ก็เลย skill ใส่มันไปมั่วๆ อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ และคราวนี้ก็ของจริงแล้ว ผมทำการฆ่ามันได้ และเลเวลก็ขึ้นรัวๆอ้าวไม่รัวเหรอ ขึ้นมาแค่2เลเวลแต่ก็ไม่เป็นไร และพอผมฟาร์มไปสักพัก ไฟในการฟาร์มของผมก็เริ่มหมด ก็คิดว่าจะมาสุ่มผลเล่นซะหน่อยเผื่อจะได้ผลดีๆ นี่ไงครับ ดีสุดๆไปเลย ผลหนามนั่นเอง ซึ่งผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เลยทิ้งไว้เผื่อมีคนอยากได้นะ หลังจากนั้นก็กลับไปฟาร์มต่อ พอผมฟาร์มไปได้สักพัก ก็เรียบร้อย เลเวล 120 ได้เวลาเปลี่ยนเกาะ และด้วยความบื้อหรือความโง่ของผมก็ไม่รู้ ผมไปซื้อเรือ game pass แต่ผมก็ยังไม่มี game pass นี้ ผมรู้สึกอายมาก ก็เลยรีบไปซื้อเรือธรรมดาทันทีในราคา 300 บาท เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มมีเงินแล้ว ดูสิ ผมมีเงินตั้ง 200,000 แน่ สามารถเปย์คุณได้เลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เงินจริงๆหรอก อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก พอผมมาถึง ผมก็มองหาจุด save แล้วก็เรียบร้อยนี่ไง ยืนหัวโดดอยู่นี่เลย ใส่หมวกคาวบอยซะด้วย และด้วยความรู้ของเด็กโง่ ที่หลังจากไปศึกษาจาก YouTube มา ก็ได้พบว่าที่เกาะนี้มันมีผ้าคลุมขายอยู่ ซึ่งมันอยู่ตรงหอนี่เลยผมจำได้ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน และผมก็ทำการกระโดดขึ้นไปทันทีเพราะว่าผมไม่มีผลบิน และก็เหมือนเดิม ผมก็โดดไปสักพักหนึ่งก็นี่ไงเจอแล้ว พอเราลงมาเสร็จ ผมก็คุยกับชายคนนี้ และเขาก็ขายผ้าคลุมให้ผมในราคา 50,000 บาท และมันก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกทั้งเลือด บวกทั้ง Energy ซึ่งผู้เล่นใหม่ๆก็เลือดกับ Energy มันก็ยังไม่เยอะ ซึ่งมันก็จำเป็นสำหรับผมมากๆเลย หลังจากที่ซื้อเสร็จก็เหมือนเดิมครับ ฟาร์ม ซึ่งการฟาร์มตรงจุดบริเวณนี้มันก็ยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องสลับไปสลับมา พอผมฟาร์มไปสักพักหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงคนตีบอส กะว่าจะมาช่วยสักหน่อย พอผมช่วยไปช่วยมา เขาก็ skill ใส่ผม และผมก็ตาย โอ้ นี่ขนาดมาช่วยกันนะเนี่ย หลังจากที่ผมเกิดเสร็จ ผมก็คิดว่าจะไปตีบอส เพราะว่าผมอยากได้ของ และระหว่างที่ผมกำลังจะไปนั้น เขาก็ตีไม่รอผมเลย และบอสก็ตาย แต่ก็ไม่เป็นไร กลับมาฟาร์มต่อก็ได้ พอฟาร์มไปสักพัก ก็ถึงเวลาของผมแล้ว เวลาตีบอสยังไงล่ะ ผมก็เลยทำการรับ quest บอสแล้วก็วิ่งมาดูทันที ซึ่งผมไม่เจอมัน พอผมกระโดดลงมาข้างล่างก็เจอมันทันที โอ้โห เจ้าหนูมันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ด้วยความที่ผมแข็งแรงและก็เก่ง ผมก็สามารถจัดการไปได้ โดยที่ไม่มีอะไรยาก พอผมกลับมาฟาร์มได้ไม่นาน ก็เหมือนเดิม เลเวล150 คุณคิดอะไรเหรอ ก็เหมือนที่ผมคิดนั่นแหละ ได้เวลาย้ายเกาะ แต่ก่อนจะไปก็มาทักทายเพื่อนใหม่ซะหน่อย กลัวเขาจะน้อยใจอะนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเจอกันเอง พอผมขึ้นมาก็ skill ใส่โดยไม่ยั้ง นี่คือการทักทายแบบลูกผู้ชาย และก็เหมือนเดิม ผมก็สามารถจัดการมันได้ และก็ได้เวลาย้ายเกาะของจริง เมื่อผมกระโดดลงมาเพื่อที่จะไปท่าเรือ ก็แวะ up stack ซะหน่อย และ stack ผมก็ถึง 300 แล้ว ซึ่งมันเกินมาด้วย ก็แสดงว่าผมสามารถซื้อหมวกนักดาบได้แล้วนั่นเอง ก็เลยแวะมาซื้อก่อนไป พอผมมาถึงเกาะทะเลทรายก็มองหากล่อง เพราะว่ากล่องนั้นมันจะมีรูลงไปข้างล่าง และก็นี่ไง เจอแล้ว เมื่อเราลงมาถึงก็ทำการเดินตามเส้นทางนี้ไปเลย หลังจากเดินไปได้ไม่นาน ก็เจอแล้ว ซึ่งมันจะขายให้เราในราคา 150,000 บาท ซึ่งมันโคตรจะแพง แต่ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่พอสมควร เพราะว่ามันบวกค่าดาบเมื่อผมขึ้นมาผมก็กะจะรีตัวเพื่อที่จะใส่หมวก แต่ผมลืม save ผมไปเกิดที่เกาะมารีนฟอร์ด พระเจ้า แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆก็รีตัวมาแล้ว ลองใส่ซะหน่อย โห ดูนี่สิ เท่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ หลังจากที่ act อยู่นาน ก็มาสุ่มผลดูซะหน่อย เผื่อจะได้ผลดีๆ และความคิดกับสิ่งที่ได้ มันตรงกันข้ามกันเลย ผมได้ผลหนามอีกแล้ว โห ดวงจะแย่ไปไหนเนี่ย พอผมมาถึงเกาะที่ผมจะฟาร์ม ผมถึงก็ต้องตกใจ เพราะว่าผลบาร์กี้มันบินไม่ได้ ซึ่งทางขึ้นมันก็โคตรจะสูงเลย และระยะเวลาการเดินทางก็นานสักหน่อย และหลังจากนั้นผมก็ขึ้นมาได้ ผมก็รีบไป save โดยทันที เพราะว่าผมไม่อยากจะขึ้นมาอีกแล้วอะนะ เพราะว่าการขึ้นมามันโคตรจะลำบาก พอผมจะรับ quest นั้น ผมก็เหลือบไปเห็นคนขายดาบ ผมก็เลยคุยกับเขาดูเผื่อจะถูกคอกัน แต่ว่าเขาขายดาบให้ผมในราคา400,000แล้วก็1,200,000โหโคตรจะแพง ผมรู้สึกว่าน่าจะคุยกันไม่ถูกคอแล้ว ก็เลยกลับมาฟาร์มดีกว่า และจุดฟาร์มจุดนี้มันโคตรจะเท่ เพราะว่าหลังจากที่เรารับ quest เสร็จ เราต้องกระโดดลงมา ซึ่งเท่ไหมไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าโคตรเท่เลยนะครับผม พอผมฟาร์มไปผมก็รู้สึกถึงความช้า ก็เลยหาโค้ดคูณ2มาใช้สักหน่อย และก็เรียบร้อย 20 นาทีเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันโคตรจะเยอะ และไฟในการฟาร์มของผมก็กลับมาอีกครั้งด้วยโค้ดคูณ2นี่เอง พอฟาร์มไปได้สักพัก ก็ได้เวลารับ quest ต่อไป และ quest นี้สามารถรับได้ตอนเลเวล 175 นะครับผม และผมก็รีบทำการมาฟาร์มโดยทันที เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาคูณ2อะนะ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่เมื่อผมมาฟาร์ม ผมก็ต้องตกใจ เพราะว่ามันตีผมเข้า ผมใช้ผลบากี้นะ เฮ้ย แต่เมื่อผมไปศึกษามาดีๆแล้ว ผมก็พบว่าเราต้อง 177 ก็เลยกลับมาฟาร์มที่ quest เดิม แล้วก็เรียบร้อย นี่ไงเลเวล177 แล้ว มอนพวกนี้ไม่สามารถตีผมเข้าได้แล้ว ผมก็เลยทำการฟาร์มโดยทันที พอฟาร์มไปสักพักคูณ 2 ก็หมด ก็เลยมาทำการสุ่มซะหน่อยเผื่อจะได้คูณ 2 ไปฟาร์ม รอบแรกผมได้ตังค์ และรอบที่ 2 ผมได้ EXP คูณ 2 10 นาที ก็ทำการรีตัวกลับไปฟาร์ม เมื่อมาถึงก็รับ quest โดยทันที เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาคูณ 2 เพราะว่าคูณ2นะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ย เป็นไง มีเสียงจิ้งจกด้วย โอ้บ้านผมนี่มันดีจริงๆเลยนะครับ สุดยอดไปเลย พอผมฟาร์มไปสักพักหนึ่งก็เรียบร้อย เลเวลผมอยู่ที่ 200 แล้ว และผมก็ขอจบ EP 1 ไว้เพียงเท่านี้ ส่วน EP หน้าผมจะมาทำอะไร ก็ฝากทุกคนติดตามดูกันด้วยนะครับ และมีอะไรที่จะติชมผมก็สามารถเม้นต์มาได้เลย เพราะว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆ